ตัวตลาดหุ้นไทยเองณปัจจุบัน valuation ไม่แพง PE เทรดที่ใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ด้วย valuation ที่ลงมามากขนาดนี้เองเนี่ยเราเริ่มเห็นบริษัทจดทะเบียนมีการประกาศซื้อหุ้นคืนมากขึ้น ถ้าเราดูในส่วนของตัว dividend yield ของตลาดหุ้นไทยแล้วณปัจจุบันก็อยู่ในระดับสูง แล้วก็ถ้าเราดูในส่วนต่างระหว่างตัว dividend yield ของตลาดหุ้นไทยกับตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลไทยอายุ 10 ปี ณ ปัจจุบันก็อยู่ในระดับที่สูงที่สุด ถ้าเกิดว่าเทียบกับในอดีตที่ไม่ได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ในมุมมองของบลจ.กรุงศรีเองเนี่ยเรามองว่าตลาดหุ้นไทย price in ความกังวลต่างๆ ไปค่อนข้างมากแล้ว ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้มี positive development ในเรื่องของตัวการเจรจาทางด้านการค้า ก็น่าจะสร้าง sentiment เชิงบวก และทำให้ตลาดหุ้นไทยมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่ะสำหรับตัวกลยุทธ์การลงทุนของบลจ.กรุงศรีเนี่ยเราให้ความสำคัญกับการคัดเลือกหลักทรัพย์รายตัว โดยเราจะมีการวิเคราะห์ทั้งปัจจัยในเชิงคุณภาพ เชิงปริมาณ แล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับปัจจัยเรื่องความยั่งยืน เรามีการนำปัจจัยเรื่องความยั่งยืน แล้วก็ปัจจัยเรื่อง ESG เนี่ยเข้ามา integrate ในกระบวนการลงทุนของเรา เราก็จะคัดเลือกหุ้นแล้วก็เข้าลงทุนในระดับราคาที่เหมาะสม เพื่อที่จะสร้างผลตอบแทนที่เหนือดัชนีในระยะยาว พอร์ตก็อาจจะมีการปรับได้ตามสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตตามมุมมองของผู้จัดการกองทุนค่ะ ก็อย่างน้อยว่ามันเป็นตัวกรองขั้นแรกของเรา ให้ความสำคัญกับ environmental social แล้วก็ governance ทำให้ความเสี่ยงในการลงทุนเนี่ยลดลงในขั้นแรกค่ะ เรามี 3 ทางเลือกให้กับนักลงทุน กองแรกนะคะ KF 70 ไทย ESGX ก็จะเป็นกองทุนผสม 70% ลงทุนในหุ้นไทยอีก 30% ลงทุนในตราสารหนี้ไทย ซึ่งเป็นส่วนที่จะเข้ามาช่วยลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุนโดยรวม กองที่ 2 KF Set 50 ไทย ESGX เป็นกองหุ้นสไตล์ Passive สร้างผลตอบแทนใกล้เคียงไปกับดัชนี Set 50 Free Float กองสุดท้ายนะคะ KF Active Equity ไทย ESGX ก็จะเป็นกองหุ้นสไตล์ Active แต่ว่ามี room ที่จะไปลงต่างประเทศได้ไม่เกิน 15% ของพอร์ตการลงทุนค่ะ